สิงห์ยินดีจ่ายค่าฉีกสัญญาให้โอซีเมนอีฟนิ่งสแตนดาร์ดนะครับรายงานข่าวว่าเชลซีนะครับวางแผนที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาดึงตัววิกเตอร์โอซีเมนกองหน้าตัวเก่งของนาโปลีเข้าร่วมทีม แม้ว่านักเตะนะครับเตรียมตัวจะต่อสัญญาใหม่กับสโมสร สตาร์ทีมชาติไนจีเรียนะครับตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลังตกเป็นข่าวนะครับโซเชียลมีเดียนะครับของทีมตัวเองล้อเลียนจนเป็นเรื่องใหญ่โตนะครับแต่สุดท้ายนะครับเดลาเรนติสนะครับก็บอกว่าเคลียร์ใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากรายงานล่าสุดนะครับรายงานข่าวบอกว่าโอซีเมนนะครับเตรียมตัวต่อสัญญาออกไปอีก ซึ่งจะมีการใส่ค่าฉีกสัญญานะครับมากถึง 130 ล้านถึง 140 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามนะครับทางสื่อแดนผู้ดีระบุว่าสิงห์บลูไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับข่าวนี้เลย และพร้อมจะจ่ายค่าฉีกสัญญานะครับดึงตัวมาร่วมทีมอยู่แล้ว คาดว่าจะต้องรอถึงช่วงซัมเมอร์ 2024 โอซีเมนนะครับสร้างชื่อให้ตัวเองนะครับว่าเป็นกองหน้าที่อันตรายที่สุดหลังย้ายเข้ามาร่วมทีมกับนาโปลีเมื่อปี 2020 นะครับโดยตอนนี้ทำไปแล้ว 66 ประตูจาก 116 เกม ช่วยทีมนะครับคว้าแชมป์เกาโซเซเรียอานะครับจากอิตาลีนะครับมาครองอย่างยิ่งใหญ่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาคนที่เห็นคลิปนี้นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของหมีทุกวันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวีดัสสวัสดี